วันนี้นะคะพวกเราจะพาพี่อ่ะเที่ยวแบบกันเองเลยแต่ว่าไปที่ไหนก็จะแบบเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยครับ แบบเหมือนน้องพาพี่เที่ยวอ่ะแต่พี่พาน้องเที่ยวไม่ได้นะเพราะพี่เพิ่งมา
เจ้าบ้านร่าเริงสดใสทำให้บรรยากาศน่าท่องเที่ยว
นี่ไง
ที่นครพนมเราเที่ยวเองก็สนุกได้ แต่ถ้ามีเจ้าบ้านเจ้าถิ่นมาเล่าเรื่องราวระหว่างเที่ยว จะยิ่งสนุกมากขึ้นไปอีกค่ะ
นครพนมนะคะก็จะเป็น จังหวัดที่มีความเป็นมายาวนานมาก แต่สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ชื่อเมืองนครพนมนะคะจะชื่อว่าอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ซึ่งจังหวัดนครพนมเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรศรีโคตบูรณ์อาณาจักรศรีโคตบูรณ์เนี่ยก็จะควบคุมทั้งภาคอีสานตอนบนถึงภาคอีสานตอนล่างครับ
อาณาจักรศรีโคตบูรณ์มีประวัติมานับพันปี มีหลักฐานสำคัญคือพระธาตุพนม ผู้คนสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงมีความสัมพันธ์กันมาแต่โบราณ ที่นี่ทิวทัศน์งดงาม วัฒนธรรมความเชื่อหลากหลาย มีคนเชื้อสายไทย ลาว จีน เวียดนาม และชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆ อยู่ชิดติดริมโขง แม่น้ำสายสำคัญของอาเซียนทำให้นครพนมเป็นเมืองชายแดนที่มีเสน่ห์ ปัจจุบันเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาปีละไม่น้อยเลยค่ะ
ตรงนี้เราก็จะผ่านเรือนจำเก่าซึ่งจะเหลือเศษซาก เป็นหอคอยที่เขาใช้ ดูเวรเป็นเวรที่รักษาเรือนจำก็จะเหลือคงเหลืออยู่แค่นี้แล้วเพราะผุพังไปตามกาลเวลา ตรงนี้นะครับจะเป็นอนุสาวรีย์8ชนเผ่าจะเป็นแบบว่ารวม8ชนเผ่าของจังหวัดนครพนมมาไว้ที่นี่แล้วก็ถ้า มาตรงวันไหน
รถรางพานักท่องเที่ยวชมสถานที่ต่างๆรอบเมือง
จะมีน้ำพุ
ผ่านสิ่งปลูกสร้างที่มีอัตลักษณ์งดงาม ศาลหลักเมือง หอสมุด สถานที่ราชการต่างๆที่น่าสนใจ
ราชการจังหวัดหลังใหม่
ทุกๆที่
สวยมาก
มีเรื่องราว ผ่านเรื่องเล่าและรูปร่าง เช่นที่นี่ค่ะ โบสถ์นักบุญอันนาตำบลหนองแสง ตำบลนี้มีชาวไทยเชื้อสายเวียดนามอยู่เป็นจำนวนมาก
คาถาเพื่อ นะคะ ก็สามารถท่องตามนี้ได้เลยแล้วก็สามารถวางดอกไม้ไว้ตรงนี้ก็คือที่เขาวางดอกไม้ไว้ตรงนี้เลยครับ
หอคอยสูงสง่างาม สร้างขึ้นมาแทนโบสถ์หลังเก่าที่ถูกระเบิดในยุคสงครามอินโดจีน กลายเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ รวมใจชาวไทย ลาว ยวน รวมถึงจีนที่นับถือศาสนาคริสต์
โบสถ์ที่อยู่ข้างๆของตัวอาคารซึ่งจะมีความเป็นรูปแบบของฝรั่งเศส นี่คือพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดหลังเก่าของจังหวัดนครพนมครับ
มีจวนผู้ว่าหลังเก่าสถาปัตยกรรมสไตล์อิทธิพลตะวันตกยุคเก่า บ้านเรือนเก่าแก่ก็ยังเป็นสไตล์เดียวกันสวยนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์ซึ่งเป็นหอนาฬิกาที่ชาวเวียดนามได้สร้างอุทิศไว้ให้จังหวัดนครพนมเพื่อตอบแทนการที่จังหวัดนครพนมให้ที่พักพิงแก่เขานั่นเองครับ
พระยาศรีสัตนาคราชเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมือง ใครมาเยือนต้องไม่พลาดค่ะ ทุ่งแสงตะวันพาเที่ยวนครพนมใน1วัน ขอบคุณเด็กๆเจ้าบ้านน้อย จากโรงเรียนชุมชนเทศบาล3 พินิจพิทยานุสรณ์สำหรับความรู้ความเพลิดเพลินในวันนี้ค่ะ